สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะวันนี้พบพอกับกินป้อยฝอยแหลกค่ะวันนี้นะคะพี่น้องเขาสิพาไปเก็บเห็ดปวกค่ะได้ยินข่าวว่ามันออกร้ายเป็นช่วงเห็ดปวกสันดอกค่ะกสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนี่ยค่ะ ว่าป้าเฮาสิทันเฮ็ดเขาเจ้าบ่นะคะเพราะเฮาไปแต่หกโมงเขาเจ้าแต่เฮ็ดตั้งแต่ตีสามตีสี่เนาะค่ะว่าเฮาสิทันเขาเจ้าบ่มันสิไปเอาขี้เหงื่อเขาเจ้าบ่จักไปเบิ่งสิพาไปนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ พี่น้องเบิ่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 งหมอกตกค่ะเบิดบ่เคยตื่นเช้าจ้าเทื่อ <laughs> เห็นหมอก ป๊าดเนี่ยบ่เห็นหอทางเบิ่งเบิ่งปานควนไฟอรดหมอกได้นี่ค่ะหมอกมันอยู่ภาคเหนือได้นี่ปื๊ดป๊าดจิโชว์เบิ่ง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 เฮาก็ฮอดปลากันแล้วนะคะเฮาสิพาไปเก็บเห็ดปวกไปกันเลยค่ะ ไปฮะเห็นผุดนะคะ หาว่าเห็นอยู่ เห็นบ่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วว้าวว้าวว้าวเห็นแล้วเห็นแล้วว้าวว้าวว้าว เนี่ย เห็นแล้ว พี่น้อง อุ้ยแต่ว่าตัวนี้มันมีแต่ขามันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮาขาขามันเฮาก็เอาค่ะเฮาพอเห็ดปวกแพงค่ะพี่น้อง นี่เข้ามา เอากระตามาเอากระตามา นี่นี่นี่ขามันโอ้ยขาหลุดซ้ำก็สร้างมันข่อยเอาคือเก่า ข่อยเสียดาย นี่
เอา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 อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
เบิ่งมึงอันดอก
โอ
เพอร์เฟกต์กว่าหมู่เลยนี่
้
นี่ นี่วะอีกดอกหนึงนี่นี่พี่น้อง โอ้ยตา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 ยกระตื่นเต้นเด้เห็นซ้ำมีตัวกระตื่นเต้นมันคือผู้อื่นเด้ อืม เฮ้ย เสียดายดิเนาะ นี่นี่อยู่นี่กันนี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อืม นี่ดอกมัน มันหลุดออกพี่น้อง เรื่องปื๊ด นี่ หาอีกก่อนบัดนี้ จะออกที่น้ำเป็นหมูนี่พี่น้องให้ปวก ไปนะ
อืม
เอานี่ดิ เดี๋ยวมันเป็นไม่เจออันนี้ เออเห็ดดิน นี่พี่น้อง
เห็ดละโงก
โมเมนเห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดินเห็ดแดงเห็ดเดียว ได้แล้วบอก บอกคอยนี่ เห็ดไทยเหรอ เห็ดละโงกเห็ดละโงก นี่มึงนี่สามดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ เบิ่งเบิ่ง งามบ่งามบ่ งามบ่ดอกไงเนี่ยได้ไหม นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง นี่สามดอก ปาดปาด ดอกไงดอกไง นี่ อืดดอกไงมือมือมือ หากภูมิใจเก็บเห็ดละโงก เพื่อแหลกในชีวิตด้วย ดอกนึงมึง ดอกงามงามมึงมันก็ออก มันก็เป็นนอมึง นี่ นี่ป๊าด สามดอก หาอีกหาอีกเนี่ย อืม แตกไปเลย นี่ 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 ไม่แดง ดอกมันสามดอก นี่ นี่ดอกนึง นี่ โอ้ยอันนี้มันเถาแล้วพี่น้อง นี่ มันถือฝนมันขึ้นหมอกลงเฮียง นี่อันนี้ก็ขาบางหมดละ แต่ก็งามเลย นี่ สองดอก โอ้ยนี่สองดอก สองดอก ก็งามเลยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ที่ละโงกได้ไหมพอได้นี่ดอกใหญ่อยู่ด้วยนี่ ดอกกำลังกำลังออกพี่น้อง เบิ่ง สองดอก นี่ นี่ งาม นี่ นี่อีกตอนมันจะออกเป็นจุ่มตัว เห็ดยังนี่เห็ดยังนี่เห็ดยังนี่ ดอกนึง เห็ดยัง เห็ดยังนี่ เห็ดเผิงอยู่ เห็ดเผึ่ง
เออเห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งสวย
สวย นี่เห็ดเผิงพี่น้อง เบิ่งเอา
ไงเห็นไหมไงไง
หาอีกก่อน ตาเขาก็เป็นเท้าลาวอยู่นะ นี่ดอกเดียว เห็นเห็ดอันนี้ไหม ที่พออยู่นี่นี่เห็ดอันนี้เรากินบ่ ฮะ นี่ เห็ดเอียงเขาเอิ่น
งานน่ากินอยู่
เออ เห็ดเอียงบ่เขาเอิ่น
เห็ดตะโลก
อยู่บ้านห้วยตะกี้โอ้ย เนี่ยเขาไปเก็บว่ะ ป้านบ่ได้แย่งกับไผเด้ บ่คือเก่าเด้นี่ นี่ดอกหนึงว่าเขาต่างเห็นดอกงามๆดอกหนึงค่ะ โอ้ยนี่นี่นะ นี่ ดอกสวยๆนี่ หาอีกก่อนตาเขาก็เป็นลาวๆอยู่ด้วยปัน นี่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 ป้าดอกบานสามดอกเบิ่งนี่ เห็ดละโงกเห็ดละโงกเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งป้าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกไงไง นี่นี่นี่ดอกไงนี่นี่เบิ่งฝ่ามือข่อย พี่พี่ดอกสักฝ่ามือบ่ดินี่อีกสามอีกสองดอก นี่นี่ ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปซะก่อน จะเก็บ
อ๋อวิดีโอ
นี่ ดอกที่สอง อีกดอกหนึ่ง นี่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  เบิ่งเฮ็ดยัง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดของน้องยุ่งเบิ่งเบิ่งดอกบ่งามนะ นี่นี่อีกสองดอก จะเก็บให้เบิ่ง นี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ หาขามออกไปเป็นเสือ โอ้นี่ดิดอกหนึ่งพี่น้อง น้อยๆข้างๆกัน นี่ หาขามหน่อยเป็นเสือ นี่ โอ้เห็ดละโงก เห็ดดอกไงเบิ่งมึง นี่ นี่
แต่ว่าคนมันมาเหยียบซ้ำ
นี่ นี่
ก็มาสร้างแนมเห็น
เนาะเขาก็แนมบ่เห็นนี่ นี่ดอกนึงเห็นอยู่เห็นอยู่ นี่ดอกนึง เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน เก็บตัวนี้ก่อน อืมอีกดอกนึงอีกดอกนึงนี่สามดอก ดอกที่สูงงาม
ออกอยู่ ออกอยู่แฟน
ดอกใหญ่
สิเหยียบคอเอา
อืมตานี่เนื้อบ้างมั้งเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
เห็นหยังเห็นหยัง
ไอ้ฉันอยู่นี่นี่มีดอกหนึ่งนั่นสองดอก้
โอ ใส่ดอกสอง
อืมดอกที่สองอยู่
โอ้
เก็บเบิ้งขามันออกทิ้งไว้เก็บอีกดอกหนึ่งไปอุ้ยพี่สามดอก อีกดอกข้างในอีกลูกมันอีกดอกนึงแน่แน่แน่นี่พี่น้องนี่หาเห็ดดูกระดูกมันมีเห็ดอยู่นี่แดดออกแล้วบ้านนี้ดอกอู้ยเกือบไม่ย่างกายจนพี่น้องอู้ยอีกดอกนึงนี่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 ดอกนึงเบิ่งนี่นี่ดอกใหญ่งามนึงเลยเปิดนี่เก็บเลยนี่น้องอีกสองดอกนี่มันมันมันกำลังบานนี่เร็วๆโอ้เบิ่งเอาให้เบิ่งสองดอกนี่ดอกงามบ่โอ้ยสามดอกคุณพี่น้องนี่มันสองเบิ่งไหนเบิ่งไหนป๊าดมันสอนกันอยู่ข้างในนี่เบิ่งจะเก็บไปเบิ่งรวดเดียวเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่นี่ดอกที่หนึ่งเอาไว้ก่อนดอกที่สองเฮ็ดก็มาสร้างพอร์ตพี่น้องป๊าดตัวนี้เฮ็ดหาอีกก่อนมันมีหมูอยู่จ้ะหาอีกก่อนเฮ็ดผักสี่ดอกเต็มตาเลยธรรมดาได้ข่อย
เออ
เฮ็ด ค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะเฮาเก็บเสร็จแล้วนะคะเห็ดเบิ่งเนี่ยเต็มตาเบิ่งเฮาเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียวค่ะพี่น้องบ่ถึงชั่วโมงซ้ำมั้งยุ่งกะไรปลากะหกแต่ว่าหังคนก็ย่างไกลไปไกลมาอิหยังมันเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาด้วยในคำละพี่น้องเบิ่งเห็ดเต็มตาเบิ่งเข้ามาหาที่รุ่นหมู่เข้ามาหาตั้งแต่เจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงอืมค่ะจะได้กะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องกินป้อยฝอยแหลกค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยตายตายตายจ้ะอืมอืมอันเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเขา
ลงไปเลยไปไปเป็นหัวหน้าพอเพียง
อืมเบิ่งผู้ใดอยากหอยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบาทว่าผู้ใดอยกรุงเทพกรุงไทยก็บ่ได้กินดอก
ปีนี่เนาะ
อืมเห็ดปวก
ปีนี่น้อยยังก็มี
เบิ่งสดคำใหญ่ๆไปเลยอืมอืมผักติ๋วผักติ๋วอืมแบบสดคำใหญ่ๆเต็มไปด้วยแบบอืมอืมให้งงหน่อยพี่น้องตำมันพอดีอ้าวพี่น้องอืมไปได้ค่ะแกงเห็ดหอนก็วิธีชาวบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปป่าหาเห็ดมาเมื่อยๆแล้วก็มาแกงเห็ดกินนี่มันดีได้พี่น้องเฮาก็ลาไปเพียงส่ำนี้นะคะกินป้อยฝอยแหลกขอขอบคุณค่ะ
อ้ายเหี้ย
เฮ็ดยังไง
อ้ามึงเห็ดละโงก
อื้นอยู่ขี้ดินตัวนี้เห็ดปวกบ่จักว้ายให้พี่เบียร์อยู่บ่นี่
Wow.
โอ๊ยเห็ดละโงกอิหยังเนี่ย